สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับบอสคนดีคนเดิมในช่องบอสอยากติดนะฮะ <laughs> ก็วันนี้มาพบกับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเราดื่มกาแฟก่อนไปฉีดวัคซีนได้ไหมนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยแต่ว่า ผมอาจจะทำคอนเทนต์นี้ช้าไปนะ เพราะผมก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนกัน ผมก็หาข้อมูลมาก่อนแหละว่าแบบมันดื่มกาแฟแล้วมันไปฉีดได้ไหมอะไรเงี้ย ผมก็ไป search ใน Google นะครับ แล้วก็ได้เจอข้อมูลว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันดื่มกาแฟก่อนฉีดอ่ะได้นะครับผมแล้วก็ไปดูช่อง YouTube ของหมอหลายๆ คนหมอเขาก็บอกว่าหมอตัวหมอเองอ่ะก็ดื่มไปก่อนฉีดเหมือนกันอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆอ่ะ หมอในช่องหมอเขาบอกว่าคนที่ดื่มปกติอยู่แล้วครับคนที่ดื่มกาแฟปกติอยู่แล้วอ่ะ ก็ ดื่มได้ปกติครับก่อนไปฉีดวัคซีน แต่ว่าคนที่แบบไม่ได้ดื่มเป็นประจำหรือว่าแบบนานๆดื่มทีอะไรเงี้ยก็ไม่ควร เพราะว่าในกาแฟเนี่ยมันจะมีคาเฟอีนใช่ไหมครับคาเฟอีนมันก็จะทำให้หัวใจเต้นแรงอะไรเงี้ย พอไปฉีดวัคซีนปุ๊บมันก็จะแบบหัวใจมันก็จะเต้นแรงละแล้วคนแบบที่ไม่ได้ดื่มประจำอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบกระวนกระวายแล้วว่าแบบเฮ้ยใจสั่นเพราะกาแฟหรือแกฟ้าเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่ใจสั่นอ่ะเพราะว่า เป็นเพราะว่าฉีดวัคซีนหรือว่าเป็นเพราะว่าดื่มกาแฟอะไรเงี้ยมันก็จะแบบทำให้แบบใจสั่นอะไรเงี้ยคนบางคนแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยลนลานละแล้วก็แบบเฮ้ยเป็นลมอะไรเงี้ย <laughs> รู้ว่าตัวเองแบบผิดปกติอะไรเงี้ยครับผมก็กินกาแฟก่อนไปฉีดเหมือนกันนะครับผมก็ฉีดซีโนฟาร์มนะครับอาการหลังฉีดก็ ไม่มีอะไรครับปกติเหมือนก่อนฉีดเลย <laughs> ความรู้สึกของการที่ดื่มกาแฟก่อนไปฉีดของผมก็ปกติครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมตัวผมเองนะ <laughs> พอฉีดเสร็จนะครับผมก็ไปตัดผมเลย <laughs> ก็6 เดือนนะครับไม่ได้ตัดผมยาวมากแบบ คอนเทนต์นี้ก็สั้นๆนะประมาณนี้ครับผมก็ติดตามผมได้ในคลิปต่อๆไปนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยกดกระดิ่งให้ผมด้วย ครับผมไปละ สวัสดีครับ